เกินเครื่องล้างหน้าอะไรอะแพงไปไหนอะไม่เข้าใจจริงๆ แล้วก็ซื้อมาทุกคนปรากฏว่ามันเป็นของปลอมอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องยุกี้ Yuki's Diary แม่บ้านต่างแดน หัวใจไทยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ ยุกเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็จะมาแชร์เรื่องราว trick มุมมองหรือประสบการณ์ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆใน YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ของช่องยุกไว้อ้อมใจด้วยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึง Foreo นะคะ เจ้าเครื่องล้างหน้า ตัวจิ๋วนะคะ ซึ่งราคามันไม่ได้น่ารักเหมือนหน้าตา มารีวิวอันนี้เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้ออีเจ้าเครื่อง Foreo ดีไหมนะคะสำหรับ Foreo เครื่องแรกของยุกนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเจ้าตัวนี้นะคะ Foreo Luna Play Plus นะคะ ที่ตัดสินใจซื้ออีเจ้าตัวนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าอีตัวเนี้ยถูกสุดไง เออความงก เออทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่า <laughs> มันเป็นความงกส่วนตัวนะคะ อยากได้นะเครื่องใหญ่ก็อยากได้ แต่รู้ว่าเธอใช้ดีมากน้อยแค่ไหนไง เออ ก็เลยยอมจ่ายแค่นี้นะคะ ประมาณ สามสิบเก้า เหรียญเนาะ ก็อยู่ที่ สี่สิบ เหรียญอะตีสัก สี่สิบ เหรียญละกัน มันเป็นเครื่องเล็ก มันไม่ต้องชาร์จแบต มันมากับฐาน มันก็อึดนะ ไม่น่าเชื่อว่าพอใช้แล้วอะสิวอะที่มันเคยขึ้นซ้ำซากอะทุกคนนึกออกปะสิวซ้ำซากมันลดลง ที่มันจะขึ้นตามหน้าผากเอยเนาะ ขึ้นตามแบบของยุกจะชอบขึ้นตามรอบมุมปากนะคะ รอบปากเนี่ย เนี่ยหลายคนก็ยังอาจจะเห็นเนี่ยมันจะมีแบบเนี่ยมีรอยแผลเป็นนะคะดำๆเป็นเคยเป็นสิวแล้วมันก็จะทิ้งรอยดำไว้เนาะ เออ นั่นแหละ มันลดลง ทีนี้เนี่ยก็เลยอยากจะไปไปซื้อตัวที่มันใหญ่ขึ้น แต่ไปเจอของปลอมทุกคนโหเสียใจมาก ลดเหลือแค่ เจ็ดสิบ เหรียญอะอีนี่ก็ตาโตความงกไงตาโตซื้อมาไง เออ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเป็นของปลอมก็คือเข้ามาดูใน YouTube นี่แหละเนาะ ก็จะมีคนหลายๆ คนเอาของจริงของปลอมมาเปรียบเทียบกัน เราก็ดูว่าของเราแม่งเป๊ะเลยอะเป๊ะ เป๊ะ ของปลอมเป๊ะเลยไง ก็เลยรู้ว่าเออโดนหลอกอะก็ไม่กล้าใช้อะเออจริงๆ honestly เลยไม่กล้าใช้เลย ก็ใช้แต่ตัวเนี้ย เราก็ใช้เอ่อนวดวนๆไป เราก็นับเอาเขาให้ใช้ข้างละสิบวิเราก็นับ คืออยากสวยแต่ก็อยากถูกด้วยประหยัดก็นับในใจอ่ะสิบวิอ่ะดูแล้วว่ามันใช้ดีละ เออยอมทีนี้ก็เลยไปซื้อ Foreo คน Luna ทรี ซึ่งราคาเต็ม แพงเหลือเกิน เครื่องล้างหน้าอะไรอ่ะ แพงไปไหนอ่ะ ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาเขาลดราคาเออหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ ที่เลือกสีม่วงเพราะว่าเป็นคนผิวแพ้ง่ายไง เออ ก็เลยเลือกสีม่วงมานะคะ ซึ่งจริงๆแม่งสมควรแกะแล้วอะแต่ไม่แกะขี้เกียจไง ล้างไม่สุดคือมันไม่สะอาดอะ สิวแม่งเริ่มกลับมาไง เออ สิวมันเริ่มกลับมาเป็นเม็ดๆเล็กๆอย่างเงี้ย เออ เอ้ย แม่งสิวขึ้น ทุกทีแม่งไม่สิวมันไม่ขึ้นไง เราก็เลยรู้แล้วอ๋อ เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แบบเหมือนเดิมไง เออ เราก็เลย เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะแกะเจ้าตัวนี้ละเนาะ ยุก็แนะนำแนะนำแนะนำเลยนะคะว่ามันดีจริงๆ แต่ให้ระวังของปลอมแค่นั้นเอง หลีกเลี่ยงการซื้อของปลอมก็ไปซื้อในเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Sephora สำหรับเพื่อนๆที่อเมริกาก็ซื้อที่ Sephora Ulta หรือเข้าไปซื้อในเว็บไซต์ของ Foreo เองเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหาเจ้าเครื่องล้างหน้า Foreo สำหรับยุกเองนะคะ ฝากตัวเป็นแฟนคลับเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย